TSR Part 2 ครับ ย่อลงมา จาก 6 บาทเนาะ ลงมา 4 บาท 4 ภาพใหญ่มันเป็นยังไงเนี่ย ไหนดู โอ้ โคตรโหดอะมาจาก 9 บาทนะลงไปเกือบเกือบบาทนะครับ ไหนดูซิ ว่าทำไมย่อนะตัวเธอ อ๋อ ทะลุไปเบรกครึ่งทางไงก็เลยย่อแรงนะครับก็เลยย่อแรงนะ แต่ถ้ายืนไม่หลุด4 บาทนี่ดีนะครับตัวนี้นะ โอกาสที่จะสะบัดเบรก5 บาทกลับไปอีกรอบได้นะ เป็นไปได้นะครับไปดูนะตัวนี้นะไปดูนะ มันกำลังจะเป็น uptrend แรงๆนะ TSR นะครับเพราะผ่านครึ่งทางมาได้แล้วถ้าเกิดเขากลับมายืน4 บาทแน่นๆไม่หลุดนะเขาวิ่งไป5 บาทอีกรอบได้เนี่ย โอกาสที่เขาจะไป 7-8 บาทมีละ 7-8 บาทมีนะ TSR นะคนถือนะ ปึ๊บ ต้นเทน TSR อยู่2 บาท 2 บาทนะ เห็นอาการที่เขาย่อมาไหมครับ ตรงนี้มันคือแนวต้านชัวร์แหละตรงนี้แนวต้านแน่ๆ6 บาท 15 สตางค์เนี่ย ที่เขาย่อมาครับโซนเนี้ยโซนผมคุณจำมันนี้ไว้ก่อน แนวรับแนวต้านที่แข็งแรงเนี่ย ถ้าเขาย่อมาในจุดที่แนวรับเนี่ยที่แข็งแรงหมายถึงอะไรมันเป็นแท่งเทียนที่เรียงตัวกันรออยู่เยอะคือตรงเนี้ยมันเป็นแนวรับครับ ถูกไหมเนี่ย แท่งเทียนเรียงอยู่เป็นตับเลย เนี่ยถ้าแนวรับนี้รับอยู่นะ โอกาสจะสะบัดกลับขึ้นไปได้ นะครับมาสะบัดกลับขึ้นไปได้นะ จึงเป็นแนวรับนี้เลยนะโซนนี้โซนนี้ ก็คือ4 บาท 22 ตังค์ ถึง 3 บาท 64 ตังค์ไม่ควรหลุดโอ้โหถ้าหลุดนะ3 บาท 59เนี่ยก็ไม่เหลือนะครับก็ไม่เหลือนะครับ นี่ จริงๆแล้วถ้าหุ้นตัวนี้เอาแบบราคาสวยๆนะ อย่าหลุด4 บาท อย่าหลุด4 บาทนะในการที่คุณไป6แล้วย่อมา4เนี่ยถือว่าเยอะละ ถือว่าลงแรงแล้วนะลงแรงแล้วย่อแรงแล้วนะครับ แนวต้านแรก TSR เป็น4 บาท 64 ขึ้นได้เนี่ยปิดแท่งเขียวได้เนี่ยโห rebound กลับแน่นะครับ แต่พอผ่าน5 บาท 10 หรือ5 บาทได้เนี่ยโห โอกาสที่กลับไป 6 บาทแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวนะเพราะตอนนี้มันเป็น uptrend แรงๆไปแล้วไง แล้วก็เจอซับแรงขายแบบหูซับเกือบ2 บาทนะ ถือว่าซับแรงมากเลยนะครับแปลว่าแนวต้านตรง6บาท15เนี่ยเป็นแนวต้านที่แข็งมาก ชนตุ้มเดียวโหเงิบนะแต่บอกก่อนว่าตัวนี้ pattern N ชัดๆ pattern N เลยแหละ เนี่ย เข่า N อยู่แถว4บาทเนี่ย4บาท22เนี่ยนะถ้าไม่หลุดเนี่ยสะบัดไปในแป๊บเดียวเบรก6บาทนะระวังตรงนี้นะครับคนถือก็ต้องวางแผนออกนะถ้ามันหลุด4บาทนะครับ เดี๋ยวผมขอดูที่มันเหนือ6บาท15ก่อนมันมียอดไหนที่รออยู่บ้าง โอ้ยยอดนี้โอ้ไม่แปลกครับที่มันย่อนะ กองนี้เลยอ่ะ เนี่ย กองเนี้ยครับ ที่มันเทใส่คุณเนี่ยกองนี้เลยนะ กองคนบนนี้เลยนะ แต่ถ้าผ่าน6บาท15หรอ ก็มี6บาท35รออยู่นะ และ เกือบ7บาท ตรงนี้ก่อน ซับแรงขายทีละ50ตังค์ทีละบาทเนาะนะครับสรุปแผน TSR ครับ ถ้าเอาในสไตล์ผมอย่าหลุด4บาท นะครับแนวรับนี้เอาให้อยู่สิเนี่ย แนวรับนี้เอาให้อยู่นะครับแนวรับนี้เอาให้อยู่อย่าให้หลุด4บาทนะครับแล้วก็สะบัดกลับไปเป็น pattern N แบบสวยๆนะจ๊ะ แนวต้านแรกเป็น4บาท64แล้วถัดไปเป็น5บาท5บาทแล้วก็5บาท10นะครับผ่านได้ก็เจอการ5บาท55 5บาท75 6บาท15ครับทีนี้ก็ลุ้นละสะบัดเบรกขึ้นไปใกล้ๆ7บาท7บาทนะฮะ ประมาณนี้ผมไม่รู้ FC ทุนเท่าไหร่นะครับวางแผนออกด้วยนะถ้ามันหลุด4บาท นะครับอย่าทนถึง3บาท64มันลึกไป เดี๋ยวมันจะไปหลุด3บาท59เดี๋ยวมันจะเรื่องมันจะยุ่งกันใหญ่นะครับเราไม่ได้ต้นเทรนเนาะ นะครับประมาณนี้ TSR ครับ part 2ขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องด้วยครับขอบคุณครับ